พิธีตอกเสาเข็มต้นแรกมหาธรรมกายเจดีย์ วันที่ 8 กันยายน 2538 ทุกๆกิจกรรม ทุกๆวินาทีที่เกิดขึ้นณลานบุญแห่งนี้ จึงเป็นวันที่ดีกว่าดีที่สุด เมื่อเสาเข็มต้นแรกได้หยั่งลงฐานรากใจกลางของมหาธรรมกายเจดีย์ เมื่อวันที่ 8 กันยายน พุทธศักราช 2538 ตรงกับวันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำเดือน 10 ซึ่งเป็นวันคล้ายวันเข้าถึงธรรมของพระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนี สด จันทสโร ผู้ค้นพบวิชชาธรรมกาย ท่ามกลางเปลวแดดแผดกล้า ทว่าภายในใจของมหาชนหลายหมื่นคนยามนี้ กลับชุ่มเย็นด้วยกระแสแห่งธรรม พร้อมใจกันนั่งหลับตาเจริญสมาธิภาวนา ตามเสียงที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้นำปฏิบัติธรรม ให้ใจของเรานั้นเหมาะสมเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ ในการสั่งสมความบริสุทธิ์ตามพุทธวิธี เมื่อใจใสใจสว่างดีแล้ว กัลยาณมิตรอนันต์ อัศวโภคิน ท่านประธานบุญพิธี ได้ปิดแผ่นทองเสาเข็มมหาธรรมกายเจดีย์ต้นแรก ในจำนวนทั้งหมด 3,333 ต้น จากนั้นกัลยาณมิตรอนันต์ อัศวโภคิน ประธานบุญพิธี ได้กดคันโยกเพื่อตอกเสาเข็มมงคล คณะสงฆ์สวดชยันโต เสียงปั้นจั่นต่อกระทบเสาเข็มดังก้องไปทั่วบริเวณ หนักแน่น มั่นคง ดังเสียงลั่นกลองรบแห่งกองทัพธรรม ประกาศให้มนุษย์และเทวดาทั้งหลายได้อนุโมทนาในมหากุศลครั้งนี้ ซึ่งเสาเข็มมหาธรรมกายเจดีย์ต้นแรกเป็นเสาเข็มที่พิเศษ ทำการหล่อด้วยความพิถีพิถันและละเอียดลอออย่างยิ่ง หุ้มด้วยแผ่นสแตนเลสที่จารึกชื่อและวันสำคัญไว้ ส่วนพื้นที่รายรอบ เหล่าสาธุชนร่วมกันตอกเสาเข็มจำลองด้วยค้อนมงคล ลงบนผืนแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์ อธิษฐานจิตตอกย้ำเป้าหมายการสร้างบารมีให้หนักแน่น ไม่คลอนแคลน เหมือนเสาเข็มที่ตอกลึกลงไปในเนื้อดิน ซึ่งเป็นส่วนสำคัญที่คอยประคับประคองโครงสร้างทั้งหมดของมหาธรรมกายเจดีย์ ให้ยืนหยัด มั่นคง นานนับพันปี นับเป็นบุญญาลาภอันประเสริฐ และเป็นความโชคดียิ่งของพวกเราทุกคน ที่มีโอกาสเกิดภายใต้ร่มเงาพระพุทธศาสนา วิชชาธรรมกาย ได้มีโอกาสสร้างมหาเจดีย์อันสูงค่า ให้เป็นศูนย์รวมใจชาวโลก แม้ในวันนี้ ชาวโลกจะไม่ได้รับรู้การรวมใจของพวกเรา แต่สักวันพจนานุกรมหัวใจของพวกเขาเหล่านั้น จะเล่าขานตำนานแห่งความเสียสละในวันนี้ อย่างไม่มีวันจบสิ้น
ธรรมกายเจดีย์ เจดีย์ตระการ สถิตชั่วกาลนาน มหาชนนับล้าน อัญชลีบูชา ผู้แห่งทะเลบุญ อันกว้างใหญ่ นับไม่ถ้วนอสงไขย แก่ผู้ได้สถาปนา
ธรรมกายเจดีย์ มณีอนันต์จักรวาล อำนวยสุขทุกสถาน ตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม
มาเถิดท่านผู้ใจบุญ มาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหาธรรมกายเจดีย์